เสียนาน
ขอน้ำ
แม่
Viak wa chano.
แต่ นี่ลูกลาหูก็ดี
อันนี้เป็นเป็นน้อง
ดูแลเชี่ยเนี่ย แม่
อันนี้
แม่หนูเออเนี่ยเปลี่ยนไป
อ่า
เปลี่ยนไป น่าอะไร เปลี่ยนเนาะ เออเออ ลูกลูก
ลูกลูก
ลูกลูกลูก เป็นลูกเออ ลูกลูก ลูกลูก น่าลูกลูก
ตัวเขาเก่งอย่างเงี้ยคนนะ
ลูกลูกลูกน่ะ
เอามือลง
ลูกอ่ะอ่ะ เออ ยี่สิบแม่ ลูก ลูกลูก เออ จบ
ไอ้สอน
ลูก
ไอ้สอน
ได้ละ เล่น
ซากาโจโกซากาโจกาโอกาโจ
โอ้น่าได้ที่เอาอันนั้น ชอบไพ่ ได้ ชอบไพ่ลูกละ แม่ ปะ เป็นยาย เป็นยาย
เป็นยาย
อ่าเอาเสื้อออกตีตัว
โอ้ที่น่ะที่นี่ อ่ะโอ้ย นี่แม่ นี่แม่ อันนี้ใจฟัว นอก
อ่าอ่า
นี่ใช่ลูก
ลูกลูก
คนเล็ก
คน
เจ้าหนึ่งสองสามสี่ ห้า ลูก ห้าคน ลูก ห้าคน
ใช่ครับ
Aga tega ko.
ห้าคนนั่นแหละ ใจเคย
อันนี้คนหลา
แกวนให้ชินะไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ลูกนะคนละ และชิเท่า นี่ลูก
แล้วตีลูก อ่าญาติกุศลญาติบุญคือแม่ได้รับ
ได้ได้ฮะ ได้ฮะ ได้พอ เอาไปก็ไหวนะ เอาไปก็ไหวเอาไปแจกเอาไปแจกนะ แจกให้ยายให้คนหลาย ก็มากินของแม่หมดเลย มีเยอะเลย เอาไปแจกเขาสวรรค์พุ่นน่ะ
อืม ตอนนี้แม่เป็นจะได้พ้องอยู่ดีเจือ
แม่อยู่ แม่เขาอยู่สวรรค์ ฉันนอนมาลึกเว้ย แม่อยู่สวรรค์ ฉันดาวดึง อยู่ตำหนักไง ตำหนักของลูกเลย ที่เธอ รักแต่เหลือ แทน จะมีแม่ปากกา
อ๋อ
ปากกานะ
อ๋อ
ยกกันนะ ไป โอ้ชาอาชินะเกคุกันนะ คิดถึงอ่ะ คิดถึงแม่อ่ะ
คิดถึง
อยู่กัน ให้รักกัน มีอะไรก็ให้กัน ทุกวันนี้ของทานมีเยอะ ไม่อด ไม่ลำบากนะ ในของแม่ ถ้า ก็หลายชีก็มีเยอะ แต่เชื่อว่า กิน อันนี้ได้ไปก็ทำมาไม่ให้ ให้แล้วกันกับข้าวมีเยอะ ไม่อด ไม่ลำบากนะ
อืม
อะไรแม่หรือเดไม่ได้อีกอะ
คนนั่งรวยเด้อสาธุ
แล้วตอนนี้แม่ใครได้อย่างพองครับ
คิดถึง อยากได้ อุณาชี อยากได้แม่อยากได้เชื่อเชื่อหน่อย
เชื่อนะ
เชื่อเชื่อหน่อย อยากได้ที่ ที่อยู่ที่เนี่ยไป ล่มหาย อยากได้ล่ม
อยากได้ร่ม
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากได้ร่ม
อยากได้ล่มอยากได้ชาเหี่ยว
อ๋อ
ไปวัดนะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ยสนุกอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลุงจะทำให้เหรอ
ทำให้
เอาล่ม
อ่าลูกติเฮ็ดฮือเนอร์แม่เนอร์
ทุนเสีย ที่
เออ
แม่
อาชีพให้ร่างกาย
อ๋อ
อยู่กัน แม่จะทำ เชื่อ ไปเชื่อเลยสามตัว
อ๋อ
เสื้อสามตัว
ห้า ห้าสองห้า
อ๋อ
อ๋อ
ห้าสองห้า
ประกาศการมาไว้ตัวนี้
งานงาคนเลือกไม่ไปเล่าบุกะคนนู้น
อ๋อ
คนเล็กไหมฮะ ลูกคนเล็ก
คนเล็กคนนี้
คนยาว
อันนี้คน
คนเล็ก
ถูกต้อง
หนึ่งสองมานี่สามคน
โอ้เจ็บเจ็บ
ใช่
อ๋ออ๋อ
แม่ดีใจ
แต่ว่าแม่ฮู้ก่อป้าเดี๋ยวนี้พี่น้องนี่
ยุ่งกัน
มันบ่ค่อยฮักกันเลยนะคนในบ้านนี่
ยุ่งใหญ่แล้วก็นี่มาทุกกันเดี๋ยวนี้เริ่มพอกัน แม่ดีใจ ดีใจ ลูกเต้าอยู่กันลูกหลานปองดองกัน
แล้วป้าเดี๋ยวนี้หอที่ลูกแปลงมานี่อีแม่อีแม่มาอยู่จ้อมลูกกะ
มานี่ อยู่
อยู่อ่ะ
อยู่นำ เห็ดข้าวเห็ดปลาให้ได้หลัง
อ๋อ
เห็ดข้าวเห็ดปลาทำให้ บ่อดอยากบ่ลำบาก
แล้ววันพระวันศีลที่ลูกอ่า
ได้เยอะ
อ๋อ
เอาไปบ่ไหว เอาไปแจกเขา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ได้เยอะเห็ดให้ที่ไหนก็ได้ ว่าทุกอย่างเกิดชนะ
อ๋อ
มีจริงก็หาให้เป็นแม่เป็นลูกกัน
อืมอืม
ลูกพูดนะ คิดถึงแม่ ทุกวันนี้ วิญญาณของแม่อยู่ในอกอยู่ในใจลูกนี่ คุ้มครองไปไหนเขาคุ้มครองคิดงานก็บอกว่าแม่พ่อช่วยอีกเนี่ย
แล้วป้าเดี๋ยวนี้ที่หอของลูกนี่เจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่ด้วยกันก็
อยู่ อยู่สวรรค์
อีแม่หันก็
หัน ชั้นดาวดึงส์ อยู่ชั้นดาวดึงส์ สวรรค์ มีจริงนรกมีจริง แม่ก้อนเลี้ยงชูทุกยากลำบาก สบายใจมาพอตาย
แล้ว แล้วป้าเดี๋ยวนี้ลูกมาเป็นทรงเจ้า
โอ้ย
จอยเหลือหมู่เปิ้นนี่ดีก็
ดีเป็นชาวบ้านชาวเมืองเป็นชาวป่าชาวเฮียง โดได้ช่วยเขามีอะไรก็ช่วยเขาเขาก็นับถือ นับถือจริงๆเดี๋ยว่นี้มีผิดอย่างเดียว
แล้วป้าเดี๋ยวนี้นี
ที่ลูกเอาขึ้นเอาลงยายเจ้าที ยาย จะยายหยัง
เล็ก
ที่เป็นตายนี่ยายเขาทียายเขาทางที่เป็นตายนี่โลกเดียว ตายบ่ได้สั่งลา ตายบ่ได้สั่งลาแม่
ก็ตั้งได้สั่งเตอ ก็เพราะว่าเมื่อนั่งนี่ลูกเมาโห
เออ
เมาโหนี่บ่ตั้งได้สั่งล่าบ่ตั้งได้หัน
บ่ได้เห็นใจ
ก็เลย
เห็นแล้วเป็นชบแล้ว ช่วยบ่ทันหรอก
แม่น
ช่วยแม่บ่ทัน
คิดถึงอีแม่หลายแต่ก็
เสียใจว่า
เสียใจหลายแต่ว่า
เสียใจ ว่าตายบ่ได้สั่งเสียไปบ่ได้สั่งลาโอ้ยบ่ได้ที่ใช้ให้ไปไป
แต่ว่า เฮาเขียน
เป็นคน
แต่ฮักอยู่บ่ อ๋อ
เป็นคน กันเยอะ
อ๋อ
อุ้ยน้ำตาไหลหยดเนี่ย
อืม
แม่เห็นแล้วร้องไห้ จริง
แล้วได้เห็น
Cả lục
ๆว่ากัน
ญาติพี่น้องนี่ก่อ
เออใช่ใจก่อน
อ๋อไตก่อนอ๋อ
เข้าใจก่อนแม่
ว่าเดี๋ยวนี้ทุกขาก็อันนี้
เพราะทุกแม่ให้
อ๋อ
แม่ยกให้เขาหมดเลย รักกัน มีลูกท่านให้แม่ก็ไปแบ่งให้เขา
Tức là mà cái lại
แล้วคนนี้
นี่ก็เจอ
เลี้ยงอ่าเลี้ยงลูกใหญ่มาก
ใช่ อยู่กับแม่บอแม่นแม่ที่สอง
แม่นแม่นแม่น
นั่นแม่นแม่ที่สอง
เพิ่นเลี้ยงใหญ่มาก
เขาเขาตายแล้ว เขาไปแล้วแม่ก็บิดแบ่งให้เขา
ตายแล้ว อืม
ว่า เราป้องดองกันเด้อ เกิดชนะขอให้ รวมชีวิตจิตใจกัน อยู่มีความสุข
อีแม่ให้โชคให้ลาภลูกสาวคนนี้ได้ก็เปิ้นตุก
ก็สงสารทุกอย่าง
ตุกนะ
เขาทุก ทุกวันนี้เห็นเขาเดินเขาเที่ยวแม่น้ำตาไหลยด
แล้ว
สงสาร
แล้วอีแม่บ่บ่จอยลูกหญิงจันหน่อยวะ
รักเขา รักเขาสงสารเขา ลูกก็ให้เขากิน สงสาร ไปทิ้งกันเออ นั่นลูก แม่คิดถึงทุกคน เฮ็ดให้เฮ็ดข้าวเฮ็ดของ บ่ทุกอย่างบ่ลำบาก
แล้วตอนนี้มีพี่ใจอยู่ก่อนหนึ่งเปิ้นบ่ฟังอิหยังเปิ้นให้น่ะเฮ็ดจะได้ดีแม่
ให้สงสาร ให้ไปทำให้เอาไว้ล้านฉักพุก สังฆทาน เจ็ดกัมพี
แต่เปิ้นมาแต่เปิ้นบ่ยะอิหยังเลยนะ
เอาไว้ล้าน ใช่เขาเขาบิดเบี้ยว
เออ
เขาว่า
แม่นแม่น
รัก ปองดองกัน
อ่าโตลูกนี่ฮักกุ๊กก็จ้อยกุ๊กก็อยู่
ช่วยเขา หิวเขา โอ้ยช่วยได้ช่วยเอ้าเขาบอกรักตังลูกตังหลานทั้งนี้เป็นห่วงเขา เมื่อตัดสินใจได้แม่ก็ว่าชูรักกันอยู่ บ่ทิ้งกันเขาบ่รักเขาหมูชู จริง
แม่นแม่น ข้างในมีแต่ฮักเปิ้นแต่เปิ้นบ่เห็นใจเฮาแน่
อยากกิน แม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินตั้ง ที่อามาทานเนี่ยกิน อยากกินแกงวน แกงวนเนี่ยอยากกิน ส้มตำ
อ๋อ
อยากกินส้มตำ
ไปไปมาก็
เดี๋ยวข้าน้อยจะซื้อมาคืนเนอ
เออ
แต่ว่าเมื่อนี้นี่มีตีอีแม่มักอยู่มี
โอ้มักอยู่ที่นี่
มีอางงมีกอยอะ
ใจ ที่ของของมักนี่
แมนอยู่
ยังอีก ว่าเอามาให้ มัก
โอ้มา ตะกี้ได้ใส่คือเจ้าปอแล้วเดี๋ยวบ่ตั้งเอามาคือแม่
เออ เอาไปให้แม่สักเท่านี้เด้อเออ
อ๋อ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 
ไปสังฆทานให้
อ๋อได้ได้ได้
อยู่กัน เฮ็ดโถ หักกันของดองกัน แม่ก็อยู่ อยู่ฟังลูก บอกสูทุกวันนี้ชูเฮ็ดหยังชูก็เรียกแม่ ทุกวันขอให้แม่ช่วยลูกเป็นผู้นำบ่ให้ทุกข์ยากลำบาก จะกินจะทานให้แม่ไปตลอดที่ทานไปแม่ได้ไปตั้งเยอะถ้าพูดได้ ถ้าพูดให้ลูกได้แม่ก็พูดว่าเอาไปบ่ไหวแล้วมีเยอะแล้ว
แต่ลูกหลานก็ยินดีเฮ็ดให้แม่
อยากได้ผ้าขนหนู
โอ
เอามาเช็ดหน้าเช็ดตา
้อุ่น อ๋อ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 
ผ้าขนหนู
เดี๋ยวลูกสิ เนี่ยมาคือ
วันนี้อ่างมาตั้งหลายที่ หลายเที่ย บ่จบ
มาเลย
วันนี้จบ อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อ๋อ
มึงน่ะตัวนำตัวตี
Mak katuk dah mak mak.
ช่วย กว่าแม่ทุกทุกยากยาก
งอนซ้ำอย่างละใต้วิบุญขนาดกันละเลย
กว่าแม่ลำบาก เวลาว่ากว่านั่นทุกข์ กว่าบ่มีกิน บอกให้แม่ บางแบ่งปันให้กินหน่อยแม่ก็แบ่ง สงสารเขา เขาตายก่อนแม่
แม่นครับแม่น
ไปละแม่ไปเด้อ
อยู่นำกันก่อนบ่ได้หวะแม่
นำบ่ได้ละไปแล้วเขาให้ไปแล้ว เดี๋ยวไปบอกเลขสามตัวที่บ้าน ชื่อ ห้าสองห้า กับห้า ชื่อห้าสองห้าห้า กับห้าหนึ่งสาม
ข้าน้อยซื้อพองได้บ่ข้าน้อยสิเอาไปทำบุญคือแม่
ก็เอาไปทำที่วัด เฮ็ดให้อันนั้นก็เฮ็ดให้ อันนั้นก็ล่าเฮ็ดให้ มีขู
แม่นแล้ว
บ่มา
บ่มา
มีลูก
แล้วเอ่อออกหวานออกภาษามานี่แม่หมอคนนี้กำลังสิเฮ็ดก่อสร้างพระธาตุเจดีย์
นั่นท่าน
อีแม่ว่าได้บ่
ได้ ทำไอ้มีชื่อติด
อ๋อ
ดีใจ
อ๋อ
ยกมือ อยู่ในอก
อ๋อ
ทำให้หมดเลย
แล้วอีแม่บ่เดี๋ยวนี้โตเป็นจะได้พ้องโตอยู่ดีมาแล้วหวะ
อยู่
เจ็บท้องนี่ดีแล้วกา
ที่เป็นตาย ที่เป็นตายมัน
มีคนเฮ็ดบ่ มีคนเฮ็ดหรือว่ามัน
มี
มีคนเฮ็ด
ชนเทศหาย หายแล้ว
อ๋อ
ตายปุ๊บหายปับ ที่เป็นก่อน
อ๋อ
ที่เจ็บท้อง
อ๋อ
ขึ้นข้อ
อ๋อ
ใช่โรคไต
อ๋อ
หัวใจโรคไต หัวใจ
อ๋อ
โรคไตวาย
อ๋อ
แม่เป็น
แล้วอันที่ป่นมาอีแม่เจ็บต้องนี่เปิ้นเฮ็ดผีใส่หรือว่าเป็นเอง
เป็นเห็น
อ๋อ อ๋อ
ว่าเป็นมะเร็ง
อ๋อแม่นแม่นแม่น
หมอว่าเป็นมะเร็ง
อ๋อ
แม่ว่าบ่บอกให้แม่
อ๋อ
รู้มาว่าเป็นมะเร็ง
อีแม่ลูกขอสุมาเนอที่ วันละสังขารของอีแม่ลูกบ่ตังได้หัน
แม่ว่าได้บ่ได้ลุก ได้บ่ได้สั่งได้บ่ได้ด่า เป็นข้างใน เจ็บบ่ได้อู้กับลูกกับเต้า บ่ได้อู้ใครเที่ยวไปแล้วลูกก็เสียใจว่าแม่ไปสบายก่อทุกอย่างก่อลำบากก่อเกิดชาติหน้าขอให้เป็นแม่เป็นลูกกัน โชคดีเด้อลูก หลานชายแม่
สาธุอีแม่สาธุสาธุ สาธุ
อยู่เด้อให้รักกัน ปองดองกันอย่าทิ้งกัน แม่ก็จะได้ช่วยชีวิตจิตใจลูก อยู่ไป อยู่กินอยู่ทานเป็นลมโพลมไส้เพียนบ้านโชคดีเด้อลูก ตังให้ไปได้ดับตัง
สาธุ
ได้ดับ บ่ทุกข์หรอก โชคดีล่ะ
สาธุสาธุ
ให้ดับกันรักน้อง อย่าทิ้งกัน
ข้าน้อยบ่ทิ้งไผข้าน้อย เบิ่งแยงทุกคนทุกผู้ เพื่อแผ่ทั้งคนเป็นและคนตาย
แม่ แม่ว่าโอ้ย ลูกนี่ก็รักกันปองดองกันบ่ทิ้ง คิดถึงแม่อยู่ตลอด เห็นลูกแม่ก็บอกว่าโอ้ยกลับได้ก็เอาแม่กลับเอากลับก็ได้เห็นแต่ลูก
แล้วกำไรนี่
นี่ของแม่
กำไรนี่ลูกเอามานี่แม่ว่าจะได้
บ่ว่าจะได้ว่าลูกยังรักยังหวงอยู่
ห่วงอีหลี
ห่วง ลูกยังรักยังหวงลูกบ่ทิ้งเห็นนั่นก็เห็นเห็นแม่
แม่น
โชคดีเด้อ
สาธุ
เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย
สาธุ
โชคดีแม่กลับ
ขอให้ลูกหนีมีโชคมีลาภเด้อแม่เด้อ
ใช่ ใช่แม่กลับ บาย
สาธุสาธุ
เจ็บท้อง พูดเมื่อนก็เจ็บท้อง
อ๋ออ๋อ
เป็นมะเร็ง
อ๋อ
เออเออ